สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุน ผู้ที่เกิดราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับ ดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกเดือนธันวาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงสัญลักษณ์รูปดาบตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงปัญหาและอุปสรรคของชีวิตนั่นเองนะครับ แต่ว่าไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบนั้น หมายความว่าตัวตนของผู้ที่เกิดราศีเมถุนเป็นคนที่มีความหนักแน่น เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีความเอาจริงเอาจังกับชีวิตค่อนข้างมากนั่นเองนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าชาวราศีเมถุนนั้น เป็นคนที่มีความกล้าหาญ คือกล้าในการที่จะตัดสินใจอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง เมื่อมีไพ่ Queen of Swords มาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center นั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงของปักแรกเดือนธันวาคม อาจจะมีเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง ที่จะทำให้ตัวท่านเองนั้นต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ การตัดสินใจของท่านในครั้งนี้ มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากใจนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนตัวท่านเองนั้นได้พินิจพิจารณาให้ดีแล้ว ก็ขอให้ตัวท่านเองนั้น จงกล้าหาญในการตัดสินใจในครั้งนี้ การตัดสินใจในครั้งนี้มันอาจจะเจ็บ แต่ว่ามันจะจบนั่นเองนะครับ บางทีมันอาจจะเป็นปัญหาคาราคาซัง หรือว่าเป็นปัญหาของคนใกล้ตัวในลักษณะแบบนี้ ตัวท่านเองนั้นต้องกล้าหาญ แล้วต่อไปอะไรต่างๆ มันจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับ เอาล่ะนะครับ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนก่อนที่เราจะไปคุยถึงไพ่ใบถัดไปแล้วเราก็ขอเบรกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องวันเวลานั้นผ่านไปเร็วเหลือเกินนี่นะฮะแป๊บเดียวก็เข้าสู่ในช่วงของเดือนสุดท้ายของปีก็คือเดือนนี้ก็คือเดือนธันวาคมแล้วนั่นเองนะครับ อยากจะขอเชิญชวนผู้ที่เกิดราศีเมถุนทุกท่าน ถ้าหากว่าตัวท่านเองสนใจทางด้านของการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี จริงๆแล้วคนเรานี่นะครับ ปีหนึ่งนี่ควรที่จะมีโอกาสได้ตรวจดวงชะตาเช็คดวงสักครั้งหนึ่งหรือว่าสองครั้งอย่างนี้เป็นต้น ช่วงนี้แหละนะครับ ช่วงที่จะเริ่มต้นปีใหม่เป็นช่วงที่เหมาะสมมากๆเลยในการเช็คดวงนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ได้วางแผนล่วงหน้านั่นเองนะครับ ถามว่าตัวท่านเองนั้นสนใจที่จะดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ดูดวงส่วนตัวกับผมอาจารย์นุนะครับ ขอให้ทุกท่านเองนั้นรีบติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราขยับไปที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่กันบ้าง นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิ นี่คือไพ่สูงสุดหรือว่าไพ่ที่ดีที่สุดของผู้ชายนั่นเอง คนที่ได้ไพ่ใบนี้ดวงการงานจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง ผู้ที่เกิดราศีเมถุนถ้าหากว่าทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ดวงการงานของท่านน่าจะเติบโตมากๆ ตัวท่านเองนั้นอาจจะได้รับมอบหมายให้ไปดูแลงานที่มีความสำคัญมากขึ้นนั่นเองนะครับ จะมีบทบาทสำคัญมากยิ่งขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองไพ่ใบนี้ผู้ที่เกิดราศีเมถุนบางท่านนี่นะครับที่ไปเอาดีทางด้านของการเป็นนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นหรือว่าจะเป็นนักการเมืองระดับชาติตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านจะดีมากๆ และตัวท่านเองนั้นจะเป็นขวัญใจของชาวบ้าน พูดง่ายๆก็คือว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นมีความรักเมตตาต่อท่านเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินี่นะฮะยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นอาจจะได้เริ่มงานใหม่ทำงานใหม่ร่วมกับชาวต่างชาติ บริษัทต่างชาติต่างๆ หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศ เพื่อไปทำงานเพื่อไปศึกษาเพื่อไปท่องเที่ยว แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณเกี่ยวกับการงานก็ตามที่ผมได้เรียนให้ได้ทราบในเบื้องต้นแล้วนะครับฉะนั้นคนที่ได้ไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านจะมีความเติบโต จะมีโอกาสได้ขยับตำแหน่งปรับตำแหน่งใหม่ หรือผู้ที่เกิดราศีพฤษภบางท่านที่ทำธุรกิจการค้าการขายส่วนตัว ก็หมายความว่าการค้าการขายของท่านนั้นจะดีขึ้นมากๆดีขึ้นเห็นเห็นได้ผลกำไรเยอะมากๆอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่นะครับคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาในภาคเอกชนก็อาจจะมีการปรับตำแหน่ง มีการปรับรายได้ มีการปรับเงินเดือนใหม่ อย่างนี้เป็นต้น ถือว่าดีมากๆเลยนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั่นเองครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้ากันบ้าง นี่คือไพ่เจ็ดไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน แต่ว่าไพ่เจ็ดไม้เท้านั้นนะครับ หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะชนะการแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องของการงาน บางท่านที่จะไปสอบบรรจุเป็นข้าราชการ หรือว่าเข้าทำงานในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขา แม้ว่านะครับในตำแหน่งงานนั้นจะมีการแข่งขันค่อนข้างเยอะคนไปสมัครเยอะอย่างนี้เป็นต้น ตัวท่านถ้าว่าได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้งานใหม่ จะได้บรรจุเป็นข้าราชการ จะได้งานใหม่ที่ตัวท่านเองนั้นใฝ่ฝันอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่เจ็ดไม้เท้ายังตีความหมายได้ว่า การค้าการขายการทำธุรกิจของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงของเดือนธันวาคมนั้น ตัวท่านเองนะครับแม้จะมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ มีกลยุทธ์ที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนบางที่บางท่านนี่นะฮะการงานที่ทำอยู่นั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอยู่มานานแล้ว มีแต่ความขัดแย้งมีแต่ปัญหา หรือว่าอยู่มานานแล้วไม่ค่อยเติบโตในหน้าที่การงานเท่าที่ควร ต้องการที่จะหางานใหม่ ต้องการที่จะทำงานใหม่ ขอให้ตัวท่านเองนั้นหาเวลานะครับ อย่าเพิ่งออกจากงานนะฮะ คือหาเวลาสักวันหนึ่งนะครับไปสมัครงานอย่างนี้เป็นต้น ตัวท่านเองนั้นจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่หนึ่งเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่นะครับ ถ้าเป็นธุรกิจการค้าการขายการงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับ พวกจิวเวลรี่เพชรพลอยพวกร้านทองทั้งหลายนี่นะครับ จะดีมากๆ รวมไปถึงพวกเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบนะฮะ จะดีมากๆจะถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดราศีเมถุนมากๆเลยในช่วงของปลายปีนี้นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นบางทีตัวท่านเองนะครับอาจจะได้ของขวัญของฝากของมีค่าเป็นแก้วแหวนเงินทองอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองครับ ส่วนไพ่ The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่ The Sun นั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณให้โชคสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนี่นะครับโดยเฉพาะยิ่งอารมณ์ความรู้สึกของท่านนั้นจะแจ่มใสมากยิ่งขึ้นถ้าหากว่าในช่วงที่ผ่านมามีความเครียดมีปัญหาชีวิตมีปัญหาเกี่ยวกับการงานความรักต่างๆนี้นะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าพอเข้ามาสู่ในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมจิตใจของท่านนั้นจะเริ่มสบายมากยิ่งขึ้นปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ที่ให้โชคที่เกี่ยวข้องกับการงานตัวท่านเองนั้นจะมีความโดดเด่นในด้านของการงานผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความสำคัญกับตัวท่านหรือว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะได้ปรับตำแหน่งและนอกจากนั้นตัวท่านเองจะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับ บางทีผลงานของท่านนั้นเข้าตากรรมการสิ่งที่ท่านทำอยู่นั้นเจ้านายรักมากชอบมากแล้วก็ชื่นชมผลงานของท่านก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Sun ผู้ที่เกิดราศีเมถุนนะครับที่เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงตัวของท่านเองนั้นก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วล่ะนะครับแต่เผอิญว่าในช่วงเดือนธันวาคมนั้นชื่อเสียงของท่านนั้นจะยิ่งโด่งดังขึ้นไปอีกบางทีอาจจะมีละครของท่าน on air ในช่วงนี้มีเพลงของท่านโปรโมทในช่วงนี้หรือไม่ภาพยนตร์ของท่านที่ท่านแสดงนี้นะครับจะเข้าโรงฉายในช่วงนี้ตัวท่านเองนั้นก็จะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นกลายเป็นกระแสจะมีอีเวนต์มีการโชว์ตัวรวมไปถึงบางทีอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวใหม่คนที่เป็นนักร้องก็จะมีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตแหมการงานในช่วงของปลายปีนี้จะแน่นขนาดเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ The Sun นั่นเองนะครับไพ่ The Sun นั้นยังถือว่าเป็นไพ่แห่งโชคลาภในการเสี่ยงดวงคนที่จะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่นี่นะครับต้องไพ่ The Sun เลยนะครับผมถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่ส่งท้ายปีและมีความเป็นไปได้ว่าจะมีโชคครั้งใหญ่ในรอบปีเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่สิบไม้เท้าไพ่สิบไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีเมถุนจะได้ทำงานร่วมกับคนหมู่มากให้บริการคนหมู่มากหรือว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รู้จักกับคนมากมายหลากหลายอาชีพหลากหลายเพศหลากหลายวัยอย่างนี้เป็นต้นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายคนที่ทำมาหากินกับคนเยอะๆขายของให้กับคนเยอะๆบอกได้เลยนะครับว่าดวงการงานด้านนี้ของท่านจะดีมากๆนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่สิบไม้เท้ายังตีความหมายได้ว่าบางทีดวงการงานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่งมากในช่วงเดือนธันวาคมก็เนื่องจากว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีบางทีนะครับ เค พี ไอ หรือว่าข้อบังคับต่างๆนั้นบอกว่างานของท่านโปรเจกต์ของท่านนั้นจะต้องเสร็จให้ทันก่อนสิ้นปีนี้ในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองเลยยุ่งมากๆจนแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ผู้ที่เกิดราศีเมถุนต้องระมัดระวังกับไพ่สามใบต่อไปนี้นะครับนี่คือไพ่ห้าไม้เท้านั่นเองที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปให้ระวังความขัดแย้งในที่ทำงานในองค์กรของท่านนะครับอยู่ๆนะครับก็มีคนมาหาเรื่องซะงั้นในลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับไพ่ใบนี้ก็คือการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายในที่ทำงานนั่นเองนะครับทำให้การทำงานไม่เป็นเอกภาพมีการฉุดรั้งกันอย่างนี้เป็นต้นหรือให้ระวังความขัดแย้งในครอบครัวให้ระวังความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่เก้าดาบไพ่เก้าดาบนี่นะครับบางทีอาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นในตัวท่านความหนักอกหนักใจอะไรสักอย่างหนึ่งในลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับตัวท่านเองนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนี่นะฮะถ้ามีไพ่ใบนี้นั้นอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยต้องล้มหมอนนอนเสื่อแบบนี้ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับในช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนั่นเองแต่ว่าอากาศในบ้านเรามันก็ไม่ได้เย็นตลอดเวลานะครับส่วนมากแล้วจะเป็นในช่วงกลางคืนในตอนเช้าๆอากาศจะเย็นตอนกลางวันอากาศร้อนบางทีจะทำให้ตัวท่านเองนั้นเป็นไข้ได้ง่ายนั่นเองฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับไพ่ใบนี้ถ้าไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการงานถ้าตัวท่านเองนั้นต้องถูกออกจากงานให้ออกจากงานในลักษณะแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนตัวท่านเองนั้นมีไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่เจ็ดไม้เท้าแล้วก็มีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิเป็นไพ่ด้านดีด้านบวกเกี่ยวกับการงานก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้งานใหม่ในเร็ววันและจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวไพ่ใบนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายด้วยเช่นกันไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ด้วยนะครับให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่อาจจะรักษาได้ยากเช่นพวกเบาหวานความดันอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าโรคที่เกิดขึ้นในช่องท้องเช่นปวดท้องหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกคุณผู้หญิงบางท่านนั้นปวดท้องมากๆอาจจะต้องมีการผ่าตัดมดลูกแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงเดือนธันวาคมนั้น มีทั้งเคราะห์มีทั้งโชคนะครับ ก็อยากจะให้ตัวท่านเองนั้นได้ไปทำบุญ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสเข้าวัดทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน หรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพ ทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือ เมื่อทำบุญใดๆเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา ภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีเมถุนเลยก็ได้นั่นเองนะครับการทำบุญของท่านในครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำบุญเพื่อสะเดาะเคราะห์และเป็นการทำบุญเพื่อรับโชคใหญ่มากๆนั่นเองนะครับที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนในช่วงปลายปีนี้นั่นเองครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของปักแรกเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวท่านเองมีไพ่หนึ่งเหรียญนี่คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภจะได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน คนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับต้องได้ไพ่ใบนี้เลยนะครับผมดังนั้นตัวท่านเองจะมีโชคใหญ่ส่งท้ายปีแล้วล่ะนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุน โชคใหญ่ของท่านในครั้งนี้บอกได้เลยนะครับว่าสั่นสะเทือนเลือนลั่นอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นโชคใหญ่ในรอบปีนั่นเองนะฮะผู้ที่เกิดราศีเมถุน เป็นโชคใหญ่ส่งท้ายปีก็ว่าได้ผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมนั้นถามว่าตัวท่านเองเป็นคนที่ชอบซื้อลอตเตอรี่ในลักษณะแบบนี้ก็ควรที่จะซื้อไว้บ้างนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคใหญ่ได้เงินได้ทรัพย์ก้อนใหญ่นั่นเองพอๆกับไพ่ The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่ The Sun นั้นก็คือไพ่แห่งโชคลาภด้วยเช่นกันนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นก็จะมีโชคมีลาภทางด้านของชื่อเสียงการงาน ชื่อเสียงของท่านนั้นก็จะโด่งดังได้รับการยอมรับได้รับคำชื่นชมอย่างนี้เป็นต้นไพ่ใบนี้นั้นตัวท่านเองจะมีโชคมีลาภทางการงาน มีโชคมีลาภในด้านของการเงิน มีโชคมีลาภในชื่อเสียงอย่างนี้เป็นต้น และจะมีโชคมีลาภในการเสี่ยงดวง จริงๆแล้วไพ่อันดับหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการที่จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงก็คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญไพ่ที่จะมีโชครองลงมาก็คือไพ่ The Sun นั่นเองนะครับสรุปแล้วผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นมีไพ่แห่งโชคลาภทั้งสองใบก็คือไพ่ Eight of Pentacles แล้วก็ไพ่ The Sun นั่นเองเตรียมรับโชคใหญ่ได้เลยนะครับเตรียมรับเงินก้อนใหญ่เตรียมรับทรัพย์ที่ท่านนั้นไม่คาดคิดว่าจะได้ได้เลยนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวท่านเองมีไพ่ The Lover ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่ The Lover นั้นก็หมายถึงตัวท่านเองนั้นอาจจะ in love นั่นเองนะครับแต่ว่าความ in love ของท่านในครั้งนี้มันคล้ายๆกับว่าเป็นทุกขลาภนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะมีคนรักสองคนนั่นเอง คนรักเดิมกับคนรักใหม่ เมื่อก่อนนั้นก็รักกันดีกับคนรักเก่า อยู่ๆแล้วมีคนเข้ามาในชีวิตทำให้ตัวท่านเองนั้นเกิดความหวั่นไหว รักมากชอบมาก จนเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกใครในลักษณะแบบนี้ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงรักซ้อนรักสามเศร้า ให้ระวังปัญหาจะเกิดขึ้นกับความรักของท่านกับคนรักของท่านนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ความขัดแย้งเกิดขึ้นอยู่นะครับ ก็คือไพ่ห้าไม้เท้า หมายถึงความขัดแย้งกับคนรัก หมายถึงความขัดแย้งในครอบครัว รวมไปถึงไพ่เคราะห์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไพ่เก้าดาบ ไพ่ The Hanged Man ให้ระวังด้วยนะครับว่าคนรักจับได้จะมีปัญหาความรักถึงขนาดที่ว่ามีการเลิกรากันได้นั่นเองนะครับ ส่วนความรักด้านดีของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้น ก็จะเป็นไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิ ก็หมายความว่าคนรักคู่รักของท่านนั้น มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนที่มีกว้างขวางมีอิทธิพลนะครับ มีฐานะการเงินที่ดีเข้ามารักมาชอบท่าน หรือไม่อาจจะเป็นชาวต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไพ่ The Sun ก็ถือว่าเป็นไพ่ความรักที่ดี ถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้คนรักคู่รัก หนึ่ง จะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดี สอง จะเป็นคนที่มีชื่อเสียง และ สาม จะเป็นคนที่มีฐานะดีมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงปักแรกเดือนธันวาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากเชิญชวนผู้ที่เกิดราศีเมถุนทุกท่านเลยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ